โย ผมไม่นึกไม่ฝันเลยว่าในชีวิตของผม ผมจะได้เห็น Helldivers สอง เนี่ย ไป collab กับเกม Halo แต่วันนี้ผมได้เห็นแล้วอะโคตรขนลุก สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ว่าทำไมการ collab ครั้งนี้ทำให้ขนตูดผมลุกได้เนี่ย มันก็ต้องเริ่มที่จุดเริ่มต้นก่อน เกม Helldivers สอง เนี่ย เป็นเกมที่พัฒนาโดย Studio Arrowhead และ Sony เป็นผู้จัดจำหน่าย PlayStation นั่นแหละ สั้นๆก็คือได้รับเงินทุนจาก PlayStation เป็นเหตุผลที่ทำให้เกมนี้เล่นได้แค่บน พี ซี และ Play ห้า เท่านั้น แต่วันดีคืนดีไม่รู้ Sony เป็นอะไร จู่ๆเกม Helldivers สอง ได้ออกมาประกาศว่าจะลง Xbox มันเป็นอะไรที่แบบโคตรแปลกอะแปลกมากที่เกมที่จะจำหน่ายโดย Sony เนี่ยจะไปจับมือกับ Xbox อะแต่แบบอ่ะ collab กันก็ดีละปองดองกันจับมือจับมือ ถ้าเรา collab กันคนมันก็เล่นเยอะใช่ไหมล่ะอ่าก็เป็นเรื่องที่ดี หลังจากนั้นสองเดือนอยู่ดีๆก็ตุ้ม Warbond ใหม่ collab กับ Halo ผมได้แบบเชี่ยแบบโคตรเจ๋งอะอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องลง mod ใส่ชุด Master Chief แล้วป่ะเออ สำหรับ Halo ที่ collab จะเป็น Halo เวอร์ชัน ODST ที่เอามาจาก Orbital Drop Shock Trooper สั้นๆก็คือเราเล่นเป็นทหารระดับ Elite ใน Halo นั่นแหละ ก็ไม่มี Master Chief อ่ากลับไปโหลด mod มาเหมือนเดิม โดย Warbond นี้ก็จะมีปืนใหม่สามปืน ปืนสั้นหนึ่งแล้วก็ passive ชุดใหม่ ที่เหลือก็จะเป็นลายรถ แบนเนอร์ แล้วก็ผ้าคลุม รายละเอียดคร่าวๆของปืนแต่ละปืน ปืนแรก เอ็ม เอ ห้าสิบสี่ Assault Rifle ปืนที่ใครเห็นก็รู้เลยว่ามาจากเกม Halo มีกระสุน สามสิบสอง นัด ปืนนี้จะมีตัวนับกระสุนพร้อมกับเข็มทิศติดแถมมาให้ด้วย ที่นับกระสุนมันก็ดีแหละ แต่เข็มทิศนี่จะแปะไปทำเชี่ยอะไรบ้าบอ ไปที่ปืนต่อไปกันเลยดีกว่า เอ็ม เจ็ดสิบห้า เอส เอ็ม จี ปืนนี้มีกระสุน สี่สิบแปด นัด ปืน เอส เอ็ม จี ที่มี Silencer ติดมาด้วย อันนี้เรื่องใหญ่อยู่นะ เพราะนี่จะเป็นครั้งแรกเลยที่เกม Helldivers สอง เนี่ยจะมีที่เก็บเสียง ผมอยากรู้มากเลยว่าแบบ Silencer มันจะทำอะไรได้มั่งเผื่อมันจะมี mechanic ใหม่อะไรอย่างนี้ ก็ต้องรอดูต่อไป เอ็ม เก้าสิบ เอ Shotgun ลูกซองชักที่มีกระสุน หก นัดสำหรับความพิเศษของปืนนี้ ไม่รู้เลย เพราะใน trailer กับในคำอธิบายมันไม่ได้บอกอะไรเราเลย บอกอย่างเดียวคือมี flashlight ติดมาด้วยแค่นั้น มาถึงปืนสุดท้ายแล้ว ปืนสุดท้ายใน Warbond นี้คือปืนสั้น เอ็ม หกสิบสี่ SOCOM Pistol กระสุน สิบสอง นัด มาพร้อมกับ Silencer เหมือนกัน ปืนทั้งหมดก็มีประมาณนี้ passive ชุดใหม่ Feet First มีความสามารถอยู่ สาม อย่างด้วยกัน ลดเสียงการเดินหรือการวิ่งของเราเวลาไปไหนมาไหน เพิ่มระยะในการหา พี โอ ไอ ขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และการขาหัก โดยรวมสำหรับผมแล้วเนี่ย passive ชุดนี้ค่อนข้างที่จะ mid มาให้ผมอธิบายเพิ่มเติมมา อย่างแรกลดเสียงลงเวลาเดินหรือวิ่งไปไหนมาไหน ปกติในเกมเนี่ย การที่ศัตรูจะเจอเราได้จะมีอยู่สองอย่าง คือเห็นเรากับได้ยินเรา แต่ในเกม Helldivers สอง เนี่ยศัตรูจะตาดีมาก เห็นเราได้ไกลระยะร้อยเมตรเลย ติดอย่างเดียวคือหูหนวก หนวกแบบหูดับอ่ะ กูจะไปทำไซต์ก่อสร้างหลังศัตรูก็ยังได้ ทำตั้งแต่แบบลงเสาเอกจนถึงเปิดกุญแจเข้าบ้านก็ยังทำได้ ขอแค่อย่าให้ศัตรูเห็นเราก็พอ ถ้าจะเอาชุดนี้ไปใช้ในการ stealth เนี่ย ผมมองว่า passive นี้ไม่ได้ดีขนาดนั้น ไปใส่ชุดลดการมองเห็นจะดีกว่า ส่วน passive อันที่ สอง เพิ่มระยะการตรวจจับของ พี โอ ไอ มีประโยชน์มากเลยเวลาที่เราฟาร์ม super credit หรือฟาร์ม sample แต่ถ้าไปใช้ปกติก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น ผมมองว่าชุดนี้มันเฉพาะกิจอยู่นะ แต่ยังไงผมก็ให้โอเค passive อันที่ สาม ขาไม่มีวันหัก passive นี้ก็จะลดความน่ารำคาญที่แบบเวลาเราโดนตีเล็กๆน้อยๆแล้วขาหักอะไรอย่างงี้ วิ่งไม่ออกต้องเสีย stim ฟรี ผมมองว่านี่ดีอยู่นะ โดยรวมแล้ว passive Feet First นี่ค่อนข้างที่จะงานๆอ่ะ ส่วนเรื่องดีไซน์เสื้อแบนเนอร์ลายผ้าคลุมลายรถ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลย ผมไม่ได้ซีอะไรอยู่ละ แต่หมวกนี่โคตรจะ Halo เลยวะ สนนราคาแล้ว Warbond นี้ก็อยู่ที่ พันห้าร้อย super credit ราคาจะพิเศษกว่าชาวบ้านนิดนึงเพราะเป็น Warbond collab สำหรับใครที่อยากรู้วิธีการฟาร์ม super credit แบบไวๆ ก็สามารถดูได้ในคลิปขวาบนนี้ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอบคุณแมวท่อด้วยที่ support ผม คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมาก แต่คลิปหน้ามีแน่นอน เอาไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ